นายก็ซื่อสัตย์ดี
ฮะ
นายก็ซื่อสัตย์ดีนี่นายซื่อสัตย์
ทำไมถึงซื่อสัตย์อ่ะ
พ่อนายก็พูดดีไม่ได้ด่าเลยนะ
ทำไมเล่นเราต้องด่ากันด้วยอ่ะ
ก็ผมเล่นกับคนบางคนก็ด่าผมอ่ะ
แล้วนายด่ากับเขาป่ะนายก็มาเล่นกับเราประจำประจำดิ
แล้วไก่อย่างเงี้ย
แบกเราด้วย
ใช่
เหรอ เราต้องไปลงที่ไหนอ่ะ
เจอแชมป์โลกด้วย แล้วที่มันไม่มีคนน่ะ
ไม่มีคน เนี่ยป่ะที่เดิมป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ที่
จัดมา
คุณลงเมื่อกี้เนี่ย
จัดไปจัดไป
ไฟไฟกับพี่
เดี๋ยวต้องให้นายฟาร์มก่อนแล้วนายจะโหดใช่ไหม
ใช่
จัดไปจัดไป รอบนี้ขอสัก 80 คิวได้ไหม
เยอะเลยเพื่อน บ้านแอลน่ะ
ฮะ เฮ้ยก็จะถึง
ไปนะเพื่อน
จัดไปเพื่อน
ที่เก่า
เวลาเดิมอ่ะ
เนี่ย ใช่ที่คุณลงเมื่อกี้เนี่ย
เอาแล้วทำไมนายแยกกับเราอีกแล้วอ่ะ
อ้าวผมบอกให้มาลงตรงเนี้ย
ตรงไหนอ่ะตรงเนี้ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนายวิ่งไปหาเราแล้วกันหรือให้เราวิ่งไปหา
ให้นายเราวิ่งมาหาเรา
โหเราปวดขา
อ้าว เกมไม่มีก
นายวิ่ง ปวดดิมีดิ
ดค่ะ
ก็เนี่ยเรามันวิ่งในเกมแล้วเราปวดขาจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บปืนแป๊บผมไม่มีปืน
เก็บปืนแล้ววิ่งมาหาเราหน่อยนะ
ได้เพื่อน
ขาเราปวด แล้วนายวิ่งนายไม่ปวดขาเหรอ
ไอ้ปวด
อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีตัว เพื่อนเพื่อนมีตัว สวย
และ ดูเก็บเยอะมากเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนเราเจอแชมป์เอเชีย มันโดดมาเรากระโดดยิง เข้าหัวเต็มๆเลย
โอ้เดี๋ยวเพื่อน ผมเก็บ3 2แล้วเนี่ย
ไหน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 
ผมยิงมันแตกแล้ว
เหรอ สุดยอดฆ่าไป
ไอ้
กี่ร้อยตัวแล้วเนี่ย
นั่นน่ะ
ถึงร้อยยังถึงร้อยยัง
แตกแล้ว โอ้มีปืนกระบอกเดียว
เฮ้ยเหลือให้เรามั่งดิ โอ้โห
ผมก็มีแค่ปืนเดียวเองนี่ไงกระบอกเดียวเอง
นี่อ่ะตรงเนี้ยปืนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหนี่
เดินไปเลยเพื่อน
นายเก็บหมดเลยเหรอ
ใช่
ถามจริง
ใช่
โอ้โหทำได้ไงเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเจอเหรอเพื่อน
เนี่ยผมยิงมันล้มแล้ว
โอ้เพื่อนไม่เผื่อเรามั่งเลยอะ เพื่อนขอคิวบ้างดิ
แตก ได้ ถ้าผมบอกเจอคนอ่ะเพื่อนรีบมาเลยนะ
เล่นกอซ่าเปล่า
อะไร
เอากอซ่าเปล่า
ผมมีแล้วก็
กอซ่าปืนกอซ่าเนี่ยมาเอาปืนนี้ดิมา
มาแล้วมาแล้วเพื่อนผมอยากได้พอดี
เนี่ยเอาปืนนี้ไปเล่นไปเนี่ยอ่ะ
ไหน
เนี่ย เอาเปล่า
เอาไปเลยเพื่อนไอโฟเนี่ยเอาไอโฟเนี่ยเอาปืนเนี่ย
ไม่เอาไม่ชอบ
เอาเลย เอา
เออ นั่นแหละ
ปืนเอาปืนเนี่ย ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาเราเล่นอันนี้ดีกว่า
อ๋อปืนเนี่ยเหรอ
โอ้ นายสับหัวแตกเลยเหรอเนี่ย
ใช่
มีตัวเพื่อนมีตัว
อยู่ข้างตรงไหน โอ้น่ายิงเลยเหรอ
ฟุก มันวิ่งมาแล้วมา หาหัวเราพอดีเลย
โอ้เอเค
เฮ้ย AK ไหนนะ
อยากเล่นเอเคเรามี skin อยู่
อ๋อนายชอบเล่น AK เหรอ
ใช่เรามี skin อยู่
งั้น
เห็นเปล่า skin เรา
ไหนดูดิ
skin สีทองเนี่ย
โอ้ย มังกรทองอันเนี้ย
ใช่
ไหนดูดิ โอ้
สีมันไม่ค่อยเข้มนะ
ทำไมเราเห็นเป็นสีเข้มแล้วมีแสงด้วยอ่ะ
โอ้
อุ้ยข้างหลัง
นั่นไงคน เนี่ย มึงบังอาจจะมาฆ่าเพื่อนกูไม่ได้หรอกนะ
เออ
มึงยังมีกูอยู่
โหมันเล่นเพื่อนอ่ะเพื่อน
ได้
มันทำเรา
โอ้เจ็บมากผม
เพื่อนทำอะไรอ่ะ
หิวยา
อ๋อ
โอ้จะตี้ตึงๆเลยนะเพื่อน
จัดไปเพื่อนขอตึงๆหน่อยดิ
ได้
เมื่อกี้นายกระโดดยิงเลยเหรอ
ตึงได้
เฮ้ยตรงนี้คุ้นๆเหมือนมาแล้วเลยอะ โอ้โห
ผมนี่แหละยิงเก็บหมดแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรอะเมื่อกี้กระโดดยิงแล้วก็หมอบเลยเหรอ ทำไงสอนหน่อยดิ
นายกระโดดแล้วก็
โอ้โห ทำได้ไงเนี่ย
หรือว่า
แปลว่าเล่นมานานแล้วใช่ไหมเนี่ยฝึกนานใช่ไหมฝึกนานปะ
ได้นะ โคตรๆเลยแล้วเรา
เหรอ แล้วข้างบนนั้นอะไรอ่ะ
ยิงเลยยิงเลยมันจะเรียกคนมาหาเรา
อุ้ย เอาเหรออ่ะยิงก็ยิง
ไม่มันระเบิดด้วย
อ๋อ
ไป มานาฬิกากัน
อุ้ย
ยังไงจะโคตรเลย
อุ้ยนาย
เอ้าพูดเก็บ
ยิงหัวได้ไงเนี่ย นายยิงหัวได้ไงเนี่ย
โอ้โหนายเก็บหมดเลย
เอ้าเราเห็นว่านายยิงนะ
นายนั่นแหละลัดคิวเรา
จริงดิ เฮ้ยเราเห็นนายยิงก่อนน่ะเราก็เลยช่วย เราไม่เก่ง
โอ้โหนายเก็บได้ไงน่ะ
ถ้าไม่ได้นายนะเราแย่แล้วเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยทุกคนมาเฮ้ย
red zone red zone หลบในป้อมหลบในป้อมเร็ว อุ้ยคน
ทุกคนมา และ
โอ้ยรถมาเพื่อนรถมา เพื่อนระวังนะ
ผมขึ้นไปซะเลยนะ ไม่กลัว
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยทุกคนติดอันดับหนึ่งเลยสำโลก
แชมป์โลกมาเหรอ อุ้ย เอ้าเลสโซนลง
เลโซน
เก็บคนก่อนเก็บคนกันเพื่อนมาช่วยเราหน่อย
เพื่อนเราสู้ไม่ได้เราจะคน
เหรอ มาช่วยเราก่อน
ได้
โอ้เลสโซนลงเต็มๆเลยอะ โอเคเพื่อน
หิวยาเพื่อนหิวยา
เกาะก็ไม่มี เพื่อนเพื่อนมานี่เพื่อนมานี่ เพื่อนมานี่เพื่อนมานี่ เจอพวกเล่นแง่ต้อง
เพื่อนยิงมาเลยเพื่อน เพื่อนมีระเบิดเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
ระเบิดน่ะ โอ้ย เก่งเลย
เดี๋ยวมันก็ลงมาปล่อยมัน เพื่อนมันลงมาแล้วเหรอ
มันยังมา แตก
โอเคสวยมากเพื่อน
โอ้เกือบแตก ผมยิงข้ามหมดแล้วผมฆ่ามันหมดแล้ว
สวยมาก สวยมากเพื่อนโอ้โหสุดยอด
โอ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
เพื่อนเราขอเข้าหน่อยดิ
เข้าไม่ได้อะทำไม
นายถอยไม่ดีนายถอยมาก่อน
นั่งหน่อยนั่งตรงเนี้ยเนี่ย นั่ง นั่งนั่งไปเนี้ยเนี่ย นั่งเฮ้ย นั่งทำไมไม่ได้ไปเพื่อน มันไม่ได้
เราไม่มีเกาะเลยอ่ะ
เรามีเกาะนะมาเอาเกาะเฮ้ยเอดับเอดับ
ไอ้ดรอปเก็บเกาะก่อน
ดีนะเอบีดี เฮ้ยยิงเรายิงเรามันเรียกคนมา มีเอบีดีป่ะเพื่อน
เอ้ยมี เราขอเกาะ
โอ้มา นั่นไงไอ้เพื่อนเอดับเอดับ เอดับมีสองอันว่ะ
หาเกาะ หาเกาะก่อนหาเกาะก่อน
สองตัว เอดับเอดับ ไปเก็บกันเลยเพื่อน SVD คู่เปล่าเนี่ย
มีเกาะปะเนี่ย เค
ไม่
มันเหลืออีก2ตี้อ่ะใช่ไหมเพื่อนไปที่อื่นดีกว่า
ใช่
ระวังระวังระวัง ไม่มียาเลยอ่ะเราหายาก่อน
เพื่อนเพื่อนนายหายาอยู่เหรอ
ว่า ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเราจะทิ้งให้กระเป๋า
เอา
เอาเนี่ย
โอ้โหนายใจดี
ยาเนี่ย
โอ้ขอบใจมากเลยเพื่อนสุดยอด ตอนนี้ แชมป์อยู่ข้างหน้า
นายก็ซื่อสัตย์ดี
ฮะ
นายก็ซื่อสัตย์ดีนี่
ทำไมอ่ะ
นายซื่อสัตย์
ทำไมถึงซื่อสัตย์อ่ะ
พ่อนายก็พูดดีไม่ได้ด่าเลยนะ
เราจะด่านายทำไมก็นายโหดอ่ะนายโหดเราจะด่านายทำไม
หรือเปล่า ใช่
ทำไมเล่นเราต้องด่ากันด้วยอ่ะ
ก็ผมเล่นกับคนบางคนก็ด่าผมอ่ะ
แล้วนายด่ากับเขาป่ะ
แล้วไก่อะไรเงี้ย
นายก็มาเล่นกับเราประจำประจำดิ แบกเราด้วย
ใคร เฮ้ยจะพูดวะ
ไหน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 
ไปไหนแล้ววะ
ตรงไหนอ่ะ
โอ้โหเนี่ยคน เออแล้วเนี่ยเห็ดกลายเป็นคนนะเฮ้ย เขาไม่เป็นคนนี่นะเห็ด เพื่อน
โอ้ยวงมาโอ้ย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 
วิ่งเลยเพื่อนวิ่งเลย
เพื่อนเหนื่อยขอเรานั่งก่อนเพื่อนเพื่อนนั่งแป๊บเออ เรานั่งเราเหนื่อย
เราจะมานั่งตรงนี้อ๋อเมื่อยเมื่อยเมื่อยเฮียเอ้ยเมื่อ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 ย
เออ
อ๋อ
นายไม่เมื่อยมั้งเหรอเนี่ย
เมื่อย
เอาเมื่อยนั่งดิ
แต่เราก็หาเพื่อนสกินสเปซเราโหดเปล่าเนี่ย
โหดดิ
เราไม่ได้ใส่เติมนะ เราไม่ชอบเติม เราเติมไป10,000แล้วเราก็ไม่เสียใจ
เรา อุ้ยอุ้ยซ้ายเพื่อนซ้ายซ้ายเพื่อนซ้ายซ้าย
นะ ทำไมเพื่อน
เรารู้แต่ว่าเราโดนยิงทางซ้าย
เจอเลยเพื่อนเจอเลยเพื่อนเจอแล้ว
ตรงไหนอะเจอแล้วอะ อ๋อข้างบนข้างบนข้างบนเพื่อน
โอ้โหเพื่อน
ข้างบนข้างบน
โอ้ย โอ้เพื่อนเจ็บหนักเปล่า แตก โอ้โหผมก็ไม่ไหวโอ้โหได้ที่หนึ่ง ไม่น่าเลยเพื่อน